สวัสดีค่ะ นะครับ
มื้อนี้มีหมู่มาเล่นนำพี่น้อง ชีวิตเด็กน้อยบ้านนอกเหงาๆโรงเรียนบ่ได้ไป
แม่ภาพก็เป็นลูกค่ะ
ย้อนโควิดจ้ะ
โอ้ย
โควิด
ไอ้เจ้าว่าแดนติง
เป็นเหตุสังเกตได้
ไอ้ภาพก็
เด็กน้อยไม่ได้ไปโรงเรียน
กูไปต้องใช้จมูก
โควิดต้องปิดจมูกค่ะ
ต้องจมูกค่ะ
จ้า
แบงมาโคตร
โควิดต้องปิดจมูกนะคะเด็กน้อยเด็กน้อย
เออ
อะไร
แม่พาก็เอาขนมเค้ก
นมเค้กอะไรคะ
ขนมเค้กมายูนิคอร์น
ยูนิคอร์นขึ้นสมองเลยคะ
ยูนิคอร์นที่จะมองว่าคุณนี่
<laughs> โอ้เหงื่อแตกพักๆเม็ดเท่าช้างเลยเหงื่อออก <laughs> มื้อนี้มีเพี้ยนมาเล่นด้วยค่ะ
น้าตายชกเป็นหยัง
ตายโชค เหงื่อออกสันวัน เหงื่อออก
ฟ้าโชคออกหยัง ตาโชคเป็น
ฮ้อนบ่
ไอ้ หอนอยู่ดิ
ฮ้อนดิ
น้องแหลงกับว่าหอนเนี่ยน้องแหลงกับว่าแตก
เฮียน้องเล่นกับบ่แตกอีแม่นบ่เฮียน้องเล่นกับบ่แตก มื้อนี้คือได้มาแต่เช้าแท้ ฮะ
คนอยู่
บ่มีหมู่เล่น มาหาหมู่เล่นพี่เตะ อาคิวกับบ่ทันได้ลุก
แม่ไปใส่
รถสีเขียวจ้า
สีเขียวนี่ เอารถไถเพื่อนเลยล่ะ รถไถเพื่อนเจ็บนี่หยัง แกไถนาล่ะ ก็ไม่ขับรถบ่เป็น แล้วครูเลยว่าไง
พ่อน้องโซ่คือว่าไถนาปีนี้ ฮะ
ไอ้พ่อไอ้หมูก็ขี้ข้าน
เต้
บ่มีรถไถ
เออบ่มีรถไถน้องพิมพ์เบาเถิก
พอได้มีรถไถอยู่
เต้
พอได้ขี่ม้า
เต้
พอได้แม่บีขี่ม้าให้พอได้
อืม
แม่บีพอได้กระจุกแม่บี
เต้
น้องพี่ก็ไม่ได้แม่บีน้องพี่ก็จุกแม่บี พอดีจิไปแล้วจ้า หืมดิน เนี่ย ดินเหี่ยเลย
โอ้ดินเหี้ยเลย ดินเหี้ยเลยเหรอ
ตักดินเส้นเลย
เหี้ยภาษาอีสานนี่คือว่าลนเด้อจ้ะ ดินเหี่ยเลย
นี่ไม่ได้
เด็กน้อยพูดไทยปนลาวดินเหี่ยเลยว่าสั้น
ดินเหี่ยเลย
ดินเหี่ยเลยก็ภาษาไทยก็ดินหล่นเลย
มา เอ้ยดินหล่นแล้วจ้า
เอ อ
เชียมาอยู่ที่คอยจับหมอง
ขึ้นสมอง
เป็นจับหมอง
ขึ้นสมองไผนี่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 ขึ้นสมอง ขึ้นสมองน้องน้อยนี่ ไอโชคขึ้นรอแถมมันนี่แม่ เห็นนะ
หุ่นเดียว
เจ้ อ่อน
ไม่ยอมไหมไม่ใช่
เล่นกันสองคนนี่ล่ะไม่ต้องไปเล่นกับผู้ใด
จริง รถโตไส้ดำเลย
นั่งสวยๆด้วยน้องอ่ะ น้องสาวอ่ะนั่งสวยๆด้วย นั่งดีๆ ตีตะมาดนั่นแหละ คนจริงนะครับต้องนั่งอย่างนั้น
มึง โชคโชคนั่งงาน ยินเต็มเนื้อจ้า
ดินเต็มแล้วเอาไปดำใส่เอาไปดำทางใด เอาไปดำทางใด
ทางเหลือ แม่เอากล้วยมาให้น้อง ยังไม่ใช่ถอยถอย ดำเลย น้องไหล ดำ เออมีมือคน
ไงใส่เจ้าของบ้านน่ะนะคนหน่อยน่ะ
ยังไง
ไงเห็นบ่ไงไอ้โชคปิดปากเลย เกาแมคโครออกจากทางเจ้าของดีละก็เล่นดีๆอย่าเล่นใกล้กันขี้ดินน่ะเล่นใกล้กันมันก็ไงอย่างนั้นละ น้องพิมพ์ก็อย่าเทสูง พอแล้ว
เจ็บตาเจ็บ
เออ
กินก็ตาคุณเลย
เออ
ถอยถอยพ่อ พกเลยจ้า
นี่เล่นรักกันเล่นนี่ยังนี่
อย่าใช้หลายใช้จ้าน้อย
แมนอย่าใส่หลายใส่ตะน้อย มันสีได้บ่ลน
เอ้า ดินเหี่ย ปิดเลี้ยวจ้ะ เลี้ยวจ้ะ แม่บ่นั่ง ตัวนี้บ่แม่บ่นั่ง เฮ้ย ป้าป้าป้า เด็กน้อยกำลังอยู่นี่ นี่
นั่งดีๆ เด้อ
ดินยังกันแม่เนี่ยโคตรนุ่ม มีขี้ตมบ่ มีขี้ตมบ่แม่
เบิ่งเด็กน้อยเล่นอย่าเบื่อเด้อจ้า เอาเด็กน้อยเล่น ถ่ายเด็กน้อยเล่นให้เบิ่ง คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า
แค่นี้น้องพีมจะ
เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องพีมกับพี่โชคหน่อยนะคะ
ขอเรื่อยๆ ให้น้องพีมนะคะ
บ๊ายบายดูทั้งสองคน บ๊ายบาย สองมือจ้า สองมือ จ้า